สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Football Manager 2022 Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เจอไปเกมบุนเดสลีกานะครับ เจอกับสตุตการ์ดนั่นเองนะครับ เกมนี้ดอร์ทมุนด์ก็ไปเยือนนะครับผมสตุตการ์ดนั่นเองนะครับผม ใช่ เกมนี้เราจะไปเยือนนั่นเองนะครับ เราก็ต้องชนะให้ได้ทั้งเกมเหย้าเกมเยือนเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเกมไหนเราก็ต้องชนะให้ได้นะครับ เพื่อ3แต้มเราจะได้หนีห่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ใช่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ หนีห่าง ไบเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับผม ใช่ เราก็พยายามทำสกอร์แล้วเราก็ได้ประตูขึ้นนำนะครับ จากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นเองนะครับผมทำให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกนำสตุตการ์ดไปได้1-0นั่นเองนะครับผม ใช่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ได้ลูกที่2แล้วนะครับ จากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับผม ทำให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกนำสตุตการ์ดไป2-0เลยนะครับจังหวะนี้สุดยอดมากเลยนะครับผม แล้วก็ได้ลูกที่3แล้วครับจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์คนเดิมอีกแล้วนะครับเกมนี้ยังไม่จบครึ่งแรกก็เหมาไป3ประตูแล้วนะครับผม ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับผม โอเคอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมเริ่มกันต่อครึ่งหลังเลยดีกว่านะครับผมดูสิว่าเราจะบวกสกอร์ได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็นำอยู่3-0แล้วนะครับแต่เราโดนตีไข่แตกไปได้นะครับผมทำให้สตุตการ์ด หนีตีตื้นมาได้1-3นะครับผม แต่ฮาแลนด์ก็ยิงไป3ลูกแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่เปลี่ยนตัวกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม เอาจูเลนบันลงนะครับเอาหลุยอาเบโต้ลงแทนเจมอร์ดพาวนั่นเองนะครับเอา จูดเบลลิงแฮมลงนะครับผม ใช่70กว่านาทีผ่านนะครับสกอร์ก็ยังคงอยู่ที่เท่าเดิมอยู่นะครับผม นาทีที่80กว่าแล้วนะครับผมก็ยังทำอะไรกันเพิ่มเติมไม่ได้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังแล้วนะครับผมแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้นะครับสตุตการ์ดเปิดบ้านแพ้ดอร์ทมุนด์1-3นะครับส่วนแมนออฟเดอะแมตช์ก็เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคน